你好，我叫จีรีนา ลัมพา 我的小名芬，现在我在 Social Work สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจีรีนา ลัมพานะคะ มาจากคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์และสวัสดิการสังคมค่ะ รหัสนักศึกษานะคะ หกสามศูนย์เจ็ดหนึ่งศูนย์ วันนี้นะคะก็จะพาอาจารย์แล้วก็เพื่อนๆนะคะไป เรียนรู้ ศึกษาสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศจีนกันนะคะ จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับสถานที่ท่องเที่ยวที่เฟิร์นจะมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักนะคะ ก็คือถ้ำเปิ่นซีค่ะ อยู่ที่มณฑลเหลียวหนิงนั่นเองนะคะ อัศจรรย์ถิ่นแมนจูเรียสสวรรค์ฉางไป่ซานนะคะ ยามใบไม้เปลี่ยนสี ถ้ำน้ำเปิ่นซีนั่นเองค่ะ ถ้ำน้ำเปิ่นซีนะคะ เกิดจากการเคลื่อนไหวของเปลือกโลกค่ะ เมื่อประมาณ ห้า ล้านปีก่อนนะคะ ก่อเกิดเป็นถ้ำที่มีหินงอกหินย้อยค่ะ ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างของถ้ำเลยนะคะ แล้วก็มี ถ้ำน้ำนะคะ ที่ยาวที่สุดในปัจจุบันค่ะ อยู่ทางตอนใต้ของเมืองเซินหยาง นะคะ ราว สี่สิบหก กิโลเมตร มีคำขวัญประจำเมืองนะคะ ชื่อว่า เพียรสร้างเปิ่นซีเป็นเมืองเหล็กกล้านะคะ แห่งเมืองยาและเมืองแห่งใบเมเปิ้ลค่ะ แหล่งท่องเที่ยวที่โดดเด่นในเมืองนี้นะคะ นอกจากถ้ำน้ำเปิ่นซีแล้วก็ยังมีภูเขากวานเหมินซานนะคะ ซึ่งจะงดงามเป็นพิเศษเลยค่ะ เมื่อย่างเข้าสู่ที่ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ นอกจากนี้นะคะ เมืองเปิ่นซียังมีมรดกทางวัฒนธรรมของโลกนะคะ ก็คือเมืองภูเขาอูหนีซานค่ะ มีแหล่งกำเนิดของลัทธิเต๋านะคะ ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ คือภูเขาเถี่ยซาค่ะ และมีดินแดนนะคะ หลังคามณฑลเหลียวหนิง คือเขตอนุรักษ์ธรรมชาติแห่งชาติ ฝัวติ่งซานค่ะ และอุทยานป่าไม้แห่งชาติทังโกนะคะ ซึ่งเป็นเขตทิวทัศน์ธรรมชาติระดับชาติธรรมชาติค่ะ ได้มอบทิวทัศน์อันงดงามนะคะ และ ทรัพยากรการท่องเที่ยวมากมายให้เมืองเปิ่นซีค่ะ ได้แก่ภูเขาแม่น้ำ ถ้ำหิน ป่าไม้ น้ำพุนะคะ ทะเลสาบ ถิ่นที่อยู่ของมนุษย์สมัยโบราณนะคะ ทำให้เมืองเปิ่นซีนะคะ เป็นเมืองอุทยานธรณีวิทยาค่ะ ระดับแห่งชาติเลยนะคะ ที่ได้รับการขนานนามอุทยานด้วยชื่อเมืองเพียงแห่งเดียวในประเทศจีนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพทิวทัศน์นะคะ ของภูเขากวนเหมินซานนะคะ อันนี้จะเป็นมุมมองภูเขากวนเหมินซานระยะไกลนะคะ จะสังเกตได้ว่าฤดูเปลี่ยนสีของใบเมเปิลนะคะ ทำให้สีสวยสดใสค่ะ นักท่องเที่ยวนะคะก็จะพากันมาชื่นชมความงดงามนะคะ กันในช่วงเทศกาลการท่องเที่ยวนั่นเองนะคะ ถ้ำนี้นะคะมีความยาวประมาณ ห้าพันแปดร้อย เมตรค่ะ ที่เปิดให้เที่ยวชมนะคะ สองพันแปดร้อย เมตรค่ะ เป็นถ้ำน้ำที่ยาวที่สุดในปัจจุบันนะคะ น้ำในถ้ำนะคะเฉลี่ยแล้วลึกถึง หนึ่งจุดห้า เมตรนะคะ ลึกมากที่สุดก็คือ เจ็ด เมตรเลยค่ะ อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สิบสอง องศาตลอดทั้งปีเลยนะคะ ความงดงามมหัศจรรย์ของธรรมชาติภายในถ้ำนะคะ ประกอบด้วยหินงอกหินย้อยนะคะ ม่านหินแล้วก็หินเสานะคะ ที่มีรูปร่างสวยงามค่ะ ซึ่งมีการตั้งชื่อความละม้ายคล้ายผลงานของธรรมชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกต้อนรับแขก คลื่นทะเล โคมไฟวิเศษนะคะ เจดีย์ข้าวโพด ช้างหยก ภูเขาหิมะ นกยูง แล้วก็อื่นๆนะคะ นับร้อยจุดเลยค่ะ ภายในถ้ำ อันนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณของจุดที่นักท่องเที่ยวนะคะ มาเช่าเรือแล้วก็ได้ชมความงดงามภายในถ้ำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพความสวยงามนะคะ ของหินงอกหินย้อย แล้วก็มีประติมากรรมมังกรด้วยนะคะ ภายในถ้ำค่ะ ถือได้ว่าความงดงามภายในถ้ำนะคะ สร้างความอัศจรรย์อย่างมากเลยค่ะ แก่นักท่องเที่ยวนะคะ ทุกคนนี่ห้ามพลาดเลยนะคะ ใครที่ได้ไปประเทศจีนนะคะ ก็สามารถไปที่มณฑลเหลียวหนิงได้นะคะ มีถ้ำเปิ่นซีอยู่นะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวค่ะ อ่า ต่อมานะคะ ก็จะเป็นช่วงฤดูกาลที่มีหิมะนะคะ จะสังเกตได้ว่าถ้ำเปิ่นซีนะคะ ปกคลุมไปด้วยหิมะสีขาวนะคะ ก็ถือว่าเป็นมุมมองที่งดงามและก็อัศจรรย์อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ที่เกิดขึ้นกับถ้ำเปิ่นซีนะคะ ค่ะ ก็สามารถถ่ายรูปได้นะคะ เพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึกค่ะ ในถ้ำนะคะก็ยังมีส่วนที่เป็นทางเข้านะคะ เป็นทางเดินเท้าค่ะ สามารถชมความงามของถ้ำนะคะ ที่ยาวถึง สามร้อย เมตรเลยค่ะ ชมเงาหินย้อยหินงอกนะคะ ที่สะท้อนในสระน้ำนะคะ บนพื้นเป็นภาพที่สวยสดงดงามมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเมืองเปิ่นซีนะคะ จะพบว่าเป็นเมืองที่มีความอุดมสมบูรณ์อย่างมากเลยค่ะ มีทิวเขาที่ชัดเจนค่ะ แล้วก็ในช่วงที่แบบว่าเป็นฤดูที่มีลมนะคะ ฤดูฤดูหนาวนะคะ ก็จะมีหมอกปกคลุม สร้างความอัศจรรย์แล้วก็งดงามอย่างมากเลยนะคะ ค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศจีนเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ